แม่บ้านมาเก็บผักขี้เหล็กครับ ผักขี้เหล็กนี่เป็นยาระบายเด้อพี่น้อง เกี่ยวกับท้องกระใส ข้างถนนนี่แหละครับ บ้านผมเจริญนะครับสิบล้อหลายหลาย เออเออเดี๋ยวลูกเดี๋ยว หลานก็อยากกินขนม
จนชีน่ะใจเอ
ฮะ บ่น้ำไปพอกินน้ำเนาะ เอาผักขี้เหล็กนี่เอาไปจังไหน
ไปต้ม
ต้มแล้วไปเฮ็ดจังไหนบ้าน
ต้มให้มันจืดแล้วก็
มันจืดเหรอ เอาไป แต่งก่อนบ่
แกงเออ ตอนนี้เก็บไปไปแต่งเอายอดอ่อนๆมัน
ต้มให้มันจืดแล้วเฮ็ดจังไหนบ้านครับ
ต้มมันจืดแล้วจ้ะ
ทำกันแกงบ่หวาน
ยองยานางแกง
โอ้ยเย
แกงใส่หนังเค็ม
บ่
แช่หนังเค็มไว้ ให้มันเป็นให้มันฟู
อ๋อเผาน้ำเค็งละ
เผา เออ
เผาแล้วก็ใส่น้ำให้มันพุมันก็ขูดออกขาวๆโอ
เออ มันนิ่มๆแล้วก็
้ นิ่มๆก็แกง
อืม
แกงใส่ผักขี้เหล็กเนาะพี่น้องหนังเข้มเนาะ อย่าไปอันนี้รถพอได้ลูกมันล่มเด้
อืม กระดูกหมูก็ได้ถ้าบ่มีหนังเค็ม
โอ้กระดูกหมูก็ได้ อยู่ในกลางกลางบ้านนี่แหละครับโอ้ย บักม่วงย่ายนี่คือคักแท้เนาะนี่เขาห่อไว้
อืมจังบ่แม่น
กินขนมประจำพี่น้อง
สงสัย มาคือวัดนะ บ่ทันยายนวล
อืมอันแม่บ้านผมไปส่งจังหันพี่น้องเอง
มากับหลาน
มาไปจังหัน
รถ รถ
พอดี
รถไฟฟ้า
พอดีรถรถเล่ารถรถเอ่อจักรยานไฟฟ้า ฉันขี่ไปนี่หลายกว่าสิเบิดเด้เนาะขับมาจูงเด้เนาะ
เออยังว่าฝากเพิ่นไปนั่นล่ะไปกับ
เราเลยฝากเพิ่นไป
ไปกับหลานมันสิไปบ่
อืม
ฮอดมันสิเบิดกลางทาง
เอาทำบุญบ่กอดวัดก็ได้บุญคือเก่าละ
พอดี เห็นยอดผักขี้เหล็ก
ฉันยอมมักเล็กกับแกง
ต้มลงวัด
เอาต้มให้มันจืดแล้วแกงไปวัด พี่น้อง ผมก็กลับมาตะกิดยาง พอดีเห็นแม่บ้านอยู่ข้างทางเห็นหยังว่าถ่ายเดียวนั่นหรอก <laughs> ได้โอกาส เพื่อส่งข้าวข้าวพี่น้องซื้อดอก ยังอยู่ดีสำบายอยู่ครับ เว้าอะไรเนาะความตาย <laughs> เว้าแวะๆอยู่มือแรงก็ตายจ่อยก็มีได้คน <laughs> อย่าอยู่ด้วยความประมาท เอ้ยพี่น้องช่วงนี้ก็ช่วงระบาดในของไอ้โรคภัย ไปใส่ก็ใส่แมสเด้อครับ ในบ้านผมก็มีการติดหลายอยู่ แต่ว่าอยู่ในการรักษาของแพทย์ของหมอแล้วล่ะ มาพี่น้อง เก็บน้ำกัน เก็บผักขี้เหล็ก ไปต้ม ตัวนี้เขาว่าห้อยคนเก็บแล้วเขาเลี้ยวบึง หลังจากข่อยขอย้ายแล้วมีคนมาเก็บก่อนข่อยอยู่
เก็บบ่เบิดดอกเก็บเป็นหลาย
อืม
ยอดขาวตัวนี้
เอาอัน แต่ว่าอยู่ข้างทางข่อยเห็นหลายอยู่เด้
ทางไหน
นี่อยู่หน้าเฮือนแม่นี่
อยู่อันร้านสหกรณ์นำ
นี่หน้าเฮือนอัน แม่น้อยนี่แม่
เออ เก็บเอาละต้มไว้
ต้มไว้ ต้มไว้มันจืดใส่ตู้โอ้เกิดเพียว่ะ
อืม
ว่าบ่คือบ่คือตัวนี้
เออมันเพี้ย
เพียเอาไปวางใหม่สิอุ้ยเพียเพียทั้งนี้มีแต่เพีย
นี่อยู่ยอดงามันเลย
มาเก็บต่อพี่น้อง น้องนี่ก็งามอยู่ครับ
จิตมา
อ่ะ
จิตมาจิตมา
เอออย่าปากลูก
อืมในป่าเพิ่นมาเก็บ
อืม เก็บเงินพ่อใหญ่นั่นบ่
ไปร้านสหกรณ์หลังร้านสหกรณ์
โอ้หลังร้านสหกรณ์บ่
อืมตรงไป ตรงหั่นละ
ทางถนนทางไปแก้งกระเบาหน่อยพี่น้อง
ปะแม่ แม่มา
ต้นนี้ผมเก็บพี่น้อง บาดไปเก็บอีกต้นหนึ่ง โอ้ย อยากเหนียวจักหน่อย เก็บแก่พูดว่า หากินง่ายๆนี่ละ ผักขี้เหล็ก ข้างสนาม กีฬาประจำหมู่บ้านนี่ อาลูกมาถือไว้แน่ เก็บแห่งแตกเลยพี่น้อง จากยอดหนึ่งเป็นสองยอดสามยอดเลย ครับมีแต่ยอดงามๆ มาพี่น้องเก็บน้ำกัน หลังศาลา ประชาคมหมู่บ้านนี่ละ
เจ็บเก่าเจ็บเก่า
หลังห้องประชุมหมู่บ้าน
เจ็บกันเองได้ ตุ้มตุ้มนั่นตัวน่ะ น่าบับมา นะครับ เฮ้ยฟัง
งามงามพี่น้องงาม
เย็นบัก
ที่หลังห้องน้ำ ถ้าดึงดึง ถ้าเจ้าดึงลงกูดูล่ะ ไปดึงลงไป โอ้ยงามเหลือหลาย
รีเอา
นั่นเดี๋ยวตัวหนึ่งอันนั่น มามาพี่น้อง แต่ยอดงามครับ ให้สร้างคนมาเฮ็ด แม่นห้องน้ำมีหยังน้อครับในสร้างนี่ แม่นห้องน้ำมีหยังน้อครับในสร้าง ห้องน้ำมีหยังครับนี่ โอ้ ห้องน้ำอยู่หลัง หอประชุมบ้านผมครับพี่น้อง งบทางหลวงเพิ่นมาเฮ็ด อ่ะ อ่ะครับ ได้ยอดงามๆพี่น้องระวังตกสวมด้วยนี่ โอ้เกิดอันนี้
ยับออกมาขอเก็บ
ระวังอ่ะ
เอาไปดูจับไป
โอ้งามขนาด งามขนาดพี่น้อง
เก็บเก็บหนอดอันนี้ก่อนหนอดผักกะมิ้นก่อน
ยอดผักตำลึงก็มี
เก็บหนอดผักก่อน
ผักตำลึงก็มี แต่ก่อนผมพัฒนาแปลนไปเลยเด่นมันโหกขึ้นมาอีก
ไปเลย
จังหน่อยโอ้ยามันในโลกตกลงในโถในอันนี้ห้องน้ำเด้นั่นตรงนี้ตรงนี้ อย่ายางมาลูก อ่ะดึงลงมา ดึงดึงเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว จะดึงลงไปก่อนเนี่ย พอจะดึงลงไปก่อนนี่
เออเดี๋ยวขอจะเก็บไปไป ไปเก็บ
ผักตะลึงบาน
ดูเอาจะสูเลยก็ต้องเก็บ
โทษได้พี่น้อง อาจอาจสิทุลักทุเล อย่ามาได้ลูกตกมึงในห้องน้ำเด้นี่ เอ้า
อีอันนี้ต้องไปสอน
อืม โอ้ <laughs> เห็นหยังน้อจะบาดนะมุมกล้องก็บ่ให้ ไกลโพดพี่น้องเลย อยู่ใกล้ๆตา อาจะไหวก่อนจะไหว โอ้อะอะตัวนี้ งามงามพี่น้อง โอ้ยย่างมาลูกไอ้ตกลงห้องน้ำ
อย่าย่างเข้ามานี่เด้อ
ตกตุบลงในห้องน้ำพอบ่เห็นเด้
อย่า อย่าลัดมานี่เด้อลูก
อ่ะโอ้หลายหลายพี่น้อง โอ้ผักอันนี้ ที่น้ำกันนั่นล่ะ
เออ
ที่ผักตำลึงน้ำพี่น้อง มีทั้งตำลึงมีทั้ง ยอดขี้เหล็ก หลังจากเก็บยอด ขี้เหล็กมาแล้วก็สิทำการ เขาเอิ้นอิหยังก็ แต่งเนาะตัดแต่ง
ซ่อม
โอ้ซ่อม
เอายอดอ่อนๆมัน
ยอดอ่อนๆแล้วก็ มาเก็บบักบวบอยู่ในสวนเจ้าของบ้านพี่น้องเลย นี่ บักบวบเอาไว้แกงใส่
ไปที่ประตูนะ
เอาไว้แกงใส่ปลาดุกพี่น้อง นี่อยู่บ้านนอกเขาก็
ตัวจริงเหรอนะ
ปลูกไว้กินพี่น้องมันก็ ประหยัด ค่า ใช้จ่ายไปเนาะ เฮาก็ มีดินมีดอนมีดินมีสวนก็คือกันกับมี ซูเปอร์มาร์เก็ต เนี่ยครับบักพริกบักเขือยังเขาบ่ต้องซื้อเขาปลูกไว้กินพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นกะ อันนี้ยอดตำลึงนี่ ของผมว่าท่าน ใหญ่บ่ท่านยาวพี่น้องนี่ไปเห็นอยู่หม่องเก็บผักขี้เหล็กได้เก็บมานำพี่น้อง แม่บ้านทำการ ซ่อม ตัดแต่ง แล้วก็มันต้มผมก็สิ ก่อไฟให้เพิ่นต้ม นะครับ
จักสองเที่ยพู้นแหล้ว
ผม ต้มกับจักสองน้ำให้มันจืดพี่น้อง หลังจากนี้แล้วเราก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้พี่น้อง
อืม คั่นเป็นก้อนใส่ตู้เย็นไว้
เฮ็ดเป็นก้อนเฮ็ดเป็นอันนี้ไว้ใส่ตู้เย็นไว้เฮาก็
เป็นเดือนเป็นหยัง
เอาไว้ มาฮอดพูนโอ้เสียงคังคกตลอดตลอดเอ้ยหยังก็ มันดังอยู่ไส อยู่ข้างเรือนเจ้าของนี่ล่ะ หมกม่วงน้อยก็มีครับพี่น้องนี่หมกม่วงกระสอ นั่นนั่นต้นมันพี่น้องอยู่หลังบ้านผมเนี่ย บักม่วงบัก แก้วบักม่วง น้ำดอกไม้ก็บ่ได้ซื้อเลยพี่น้องเอาปลูกไปกิน อีสานบ้านเฮาถ้ามีที่มีทางให้ปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้อง มันก็ประหยัดรายจ่ายต้น ต้น ลดต้นทุนการซื้อการอิหยัง แม่บ้านทำการ โอ้โหหลานข่อยมีบากลงมาเลยโดดตุ่มๆเลยโอ้ยเก่งขนาด สูงบักสามสิบเซนมันขีบ ดูดบึ้มเลยโอ้หลานข่อย อันนี้
หัวซักเด้อลูก
อันอันอันนี้เฮือนมันเด้นี่ผมเฮ็ดเฮือนไว้ให้มัน ผมก็อายุสี่ปีผมสร้างบ้านให้ให้หลานนะ <laughs> แม่มันยังว่าสร้างไว้สร้างไว้แม่มันสิมาอยู่แม่เนาะ แม่ไป อยู่กรุงเทพ เอาส่ำนี้เนาะครับพี่น้องคลิปมันยาวไปแล้วผมบ่ได้ทำสาธิตการต้มโอ้โหบักม่วงโลนลงกัน ใส่ สังกะสี บักม่วงกระสอนี่ล่ะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องที่เขาเบิ่งเขาชมเขาติดตามตาแก้ว <laughs> เฮียว่า แม่บ้านว่าบอกแต่คำเก่าเลยเฮ็ดจังได๋เนาะก็ขอบคุณเด้อเนาะ ที่มาร่วมสร้างสรรค์ช่องผมให้ผม <laughs> เติบใหญ่ครับ ขอบคุณหลายๆที่เพิ่นมา <laughs> อุ้มชูผม พันซับแล้วครับพี่น้องเอ้ย ดีใจหลายขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องบ๊ายบาย <laughs> จากตาแก้วคนรอบ่แล้ว คนรอบ่เศร้าคนรอบ่แล้ว